ต่อไปนี้คือการวางศีลาเลิกบ่อันนี้คือนี่ดูลุงก็ทำนี่ฝังลูกนิมิตฝังอะไรนะฝังลูกนิมิตไม่ใช่ f อซีฝังขาเต็นนะคะ FC เซเพื่อไม่ให้มันบินนะคะ FC นีนี่โดยลุงเขาทำเหล็กเป็นอย่างนี้แต่แกงไม่ต้องห่วงว่าเต็นเราจะบิน พรุ่งนี้ลุงมาลุงก็สบายแล้วเนาะวนรถกลับนี่พรุ่งนี้ก็ถ้าเต็นท์หมุนเสร็จปุ๊บในทีลรถจะจอดอยู่ตรงนี้ได้ประมาณสี่ห้าคันนะโอ้มาอีกแล้วแม่บ้านค่อยขอบพระคุณครับมาหนูรับแตกทีเด้อแตกเอาไปเถอะ<ส>เดี๋ยวมันจะแตกเพราะหนูเนี่ยแหละยกมาตั้งนาน วัางรถวบงังรถขอบคุณครับนี่นี่เอซต้องนี่มีคนเอฟซีชมเยอะนะว่าเป็นไงมือเปื่อยไหมดูสิวาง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 ,วางนิดหน่อยครับนะเนี่ยล้างมันทั้งคณะเปื่อยไม่มือ,อใส่เสื้อตัวเมื่อวานเป่าวนะันนยฮะเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยว,ยวหนูจะรื้อเสื้อผ้าหแหละหนูจะเอาให้เด้อนี่น,นะนอะไรนะอะไรได้พันห้าเดินไปเดินมา อ๋อเดินไปเดินมารับห้าพันอืมโออยถ้มันได้ก็ดีแน่บนเนีอีอย่างแล้วนี่อ๋อวัดบ่อ๋อวัดเต็นวัดเต็นมันจะออกมาขนาดไหนอ๋อเต็นก็จะอยู่ประมาณนั้นเอฟซี FC เห็นยังอีขาขาหน้าก็อยู่นี่ขาหลังก็อยู่นี่นี่นี่วัดต้องวัดทุกอย่างต้องเป๊ะ นี่เห็นไหมสีละเอียดแค่ไหนฮะอ๋อเดี๋ยวกรรมกรจะแต่งให้อเทปูยไปอย่างเดียวพี่ปุ้ยอกรรมกรทำให้นี่ลุงก็ซื้อท่อซื้ออะไรมาให้เรียบร้อยฟรีเนาะอยู่ใส่แหละได้ยินค่อยเมื่อไะะนี่เต็นจะออกมาอยู่ประมาณนี้นี่เด้ขุดหลุมไว้แล้ว บ่ต้องกลัวเต็นบินนี่น,นี่ใส่ที่ละหลุมนี่ใส่หินพร้อมเนาะพี่ปุ้ยเนาะนี่มดลองไม่ต้องย้ายเต็นได้อยู่ตรงเนี้ยกันถาวรแหละแล้าต่อไปนี้ตรงนี้จะบ่เห็นความลกเนาะเดี๋ยวอะไรไม่เอาก็ จะให้ช่างกลับบ้านตังก็ไม่เอาตังก็ไม่เอาเนาะเอาของอย่างเดียวนะเ,เดี๋ยวค่อยอะขำมันนั่งสับประงกจะนอนก็บนนอนมันเป็นอย่างฮะอยู่ตรงนั้นไปยก่อนลูกบ้านยังไม่เสร็จเสร็จแล้วค่อยออกอไหนไหนไหนดูขาหน่อยดิใครเป็นวิศวกรที่ไหนออกแบบเนี่ยขาเนี่ยฮะนี่ นะช่างสมพรนี่ลงหลุมเป๊ะมาจากสารพัดช่างสารพัดช่างอืมอะไรก็ต้องวัดต้องเป๊ะตลอดเนาะพ่อเจ้าเนี่ยเนาะนี่ดูดิเอาหน้าตีกรอบเลยเด้พอแห้งแล้วเราก็จะหมุนอะไรก็ต้องเป๊ะใส่ได้บ่เนี่ยถอยเลยโอ๊ย้เลยแล้วบ่เอาแล้วมันเลอะ แพ่ได้นหมกเป็นยังครับให้เอาวะทุกแ่ท้ก่้องแท้คองแท่ของแท่ก็ใช่ของแพ้ให้รองเท้าเพิ่นเนฟซีของแพ้นี่าแพ้ก็แพ้ก็แพ้เลยค่อยเนี่ยแหละจะแพ้เนี้ยเหนื่อยแพ้หูก็เจ็บเนี่ยเป็นอย่างก็บลูกแต่ว่ายอมแพ้ดอกนี่เสร็จแล้วอะ ต้นไม้ตังกางถูงก็ตัดเอาอี่าแดะหนูถึงบอกว่าทำไมถึงยังปลูกต้นไม้ไม่ได้ไงเอฟเนี่ยเวลาจะย้ายเต็นท์จะทำอะไรตรงไหนเห็นไหมมันเลยปลูกมันเลยต้องเอาให้มันเสร็จให้ให้นี่รูร่วงไปก่อนมันถึงจะปลูกจัดได้โอ้ยใครจะจ้างลุงก็ บอกพี่นัดมาเด้อแถวขอนแก่นเนี่ยเด้อฮะอ่ะบอกเบอร์โทรเบอร์โทรลุงหน่อยดิเบอร์โทรพ่อขอนแก่นรับใช่ไหมขอนแก่นรับจ้าประเทศลาวรับบ่ไม่เอาฮะไปเถอะมันไปไม่ถึงไปภาคอีสานนี่เอาอยู่ภาคอีสานเอาอยู่จังหวัดไหนคือไปโคราชรับบ่ไม่ไม่เอาไม่เอาขออยู่ในขอนแก่นดิ ขอนแก่นอยู่เดียวอ่ะบอกเบอร์โทร080 761 4017เหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเบอร์ช่างสมพรจ้าจ้านะอันนี้เป็นอะไรกับช่างเูกสาวเพิ่นบอแมนผู้เก็บเงินผู้เก็บเงินยังฮะประเทศลาวก็รับสิรับแต่ผู้สาวห่วยผู้ใดจะไปกับค่อยทางปุ้ยโมดิฟายนะคะัอซีเนาะเออตอนนี้ใบก็จะสวยแล้ว เบอร์ลุงนั่นแหละไปไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเอฟซีเนาะวันนี้ดูสิสะพานก็จะทําน้ําก็จะทําสีก็จะทาเก็บไว้ทาวันอื่นได้ไหมฮะจะอยู่กันนานๆหน่อยได้ไหมโอ้ยจะเอาให้แล้วขัดตาขัดหูขัดตาขัดใจแกไปหมดอืมอ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะเอฟซีทุกคนเด้อนี่บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อ